ครั้งที่ ยี่สิบหก วันที่ สี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ตอนท่องแดนตัดเอ็นแทะกระดูกนรกน้อย ท่านอรหันต์จี้กง เสด็จลงตรัสเป็นกลอนมีความว่า ทำการค้าให้ใหญ่โต กำไรดี ไม่กดขี่ ไม่คดโกง เจริญได้ การพนัน ผิดศีล นั้นจริงไซ เสียหรือได้ ไม่พึงกล่าวเป็นถาวร พระจี้กงกล่าว เวลาท่องนรกในวันนี้ ได้เวลาแล้ว เจ้าหยางเซิง รีบขึ้นบนดอกบัวเร็ว หยางเซิงกล่าว ขอรับคำบัญชา เชิญท่านอาจารย์ เริ่มออกเดินทางได้ พระจี้กงกล่าว ถึงแล้ว ลงจากดอกบัวเร็ว หยางเซิงกล่าว เบื้องหน้าคือ นรกตัดเอ็นแทะกระดูก บนประตูคุกได้เขียนบ่งไว้แล้ว พัสดีและนายทหารก็ได้ออกมาต้อนรับเราแล้ว ขอแสดงความเคารพต่อท่านพัสดี และนายทหารทั้งหลาย ข้าพเจ้า นายหยางเซิง ผู้เป็นศิษย์ได้ตามท่านอาจารย์ มาเยี่ยมชมคุกของท่าน ขอได้โปรดให้ความสะดวกด้วยเถิด พระจี้กงกล่าวอาตมาพาหยางเซิงมายังคุกของท่านในวันนี้ มาตามเทวองค์การให้แต่งหนังสือ เนื่องจากปัจจุบันนี้ศีลธรรมโลกมนุษย์ตกต่ำมาก นิยมแต่วัตถุเลยขาดการบำเพ็ญ ปลูกฝังจิตใจใฝ่ทางธรรม ต่างละโมบต่อทรัพย์สินเงินทอง โดยไม่เลือกที่จะหามาด้วยวิธีใดๆทั้งสิ้น ขอให้ได้เงินมาก็แล้วกันจะไม่มีการคำนึง ถึงทำนองคลองธรรม และจิตสำนึกที่ดีงาม ที่พูดว่าจิตสำนึกที่ดีงามนั้นไม่มีราคาค่างวด นั้นเป็นที่น่าอนาถใจยิ่ง เนื่องจากสำนักเซี่ยเฮียงตึ้ง เมืองไทตงแห่งชมพูทวีป ได้รับเทวองค์การ รับการประทับทรงประกาศธรรม เพื่อที่จะกู้คืนจิตใจ ที่เสื่อมทรามลงของผู้คน สร้างแต่งหนังสือธรรม เป็นการปลอบเตือนชาวโลก มีผลงานที่โชติช่วงรุ่งโรจน์มาก จึงได้รับคำชมเชย จากท่านเง็กเซียงอ้วงตี โดยประธานเทวองค์การให้แต่งเที่ยวนรก เป็นกรณีพิเศษ ให้อาตมาพานายหยางเซิง ท่องชมยมโลก เก็บเอาความจริงในนรก ไปเผยแพร่ให้ชาวโลกรับทราบ วันนี้มาเที่ยวชมคุกของท่าน ขอได้ให้รับการชี้แนะด้วย พัสดีกล่าว ท่านอาจารย์พูดได้หนักแน่นมาก ท่านทั้งสอง ตรากตรำลำบาก การรับเทวองค์การแต่งหนังสือนั้น เราได้รับสารแจ้งเหตุแล้ว เข้าใจดีโดยตลอด เชิญท่านทั้งสอง ตามข้าพเจ้าเข้าไปตรวจชมภายในเถิด ยางเซิงกล่าว พวกยมทูตช่างทารุณเสียจริงๆ ใช้มีดอันคมกริบตัดฟันมือนักโทษให้ขาดลง แต่ละตนหวีดร้องเสียงแหบแห้ง แต่ร่างกายถูกมัดติดอยู่กับหลัก จึงไม่สามารถดิ้นหลุดได้ พัสดีกล่าว คุกนี้คือแดนตัดเอ็นแทะกระดูกนรกน้อย ยมทูตใช้มีดตัดฟันเอ็นบนมือของนักโทษให้ขาดก่อน แล้วก็แทะเอาเนื้อที่ติดกระดูกนั้นออก โยนให้พวกสุนัขเหล็กกินต่อจากนั้นจึงแทะกระดูกมือให้ขาด การรับโทษชนิดนี้ทรมานยิ่งนัก ยางเซิงกล่าว กระผมเห็นแต่ละวิญญาณโทษ ล้วนถูกลงโทษ จนมีอาการสลบสลาย สุนัขดำที่อยู่ข้างๆ ก็ขบกินเนื้อ มือที่ถูกขูดออก สุนัขในโลกมนุษย์มักจะหากิน แทะกระดูกก้างปลาตามใต้โต๊ะ แต่สุนัขที่กินเนื้อคนเพื่อยังชีพนั้นยังไม่เคยพบเห็นมาก่อน ขอถามท่านพัสดีว่า สุนัขดำเหล่านี้มาจากแห่งใด พัสดีกล่าว พวกนี้เรียกว่า สุนัขเหล็ก มีเฉพาะในยมโลก เจาะจงกินแต่เนื้อมนุษย์ยังชีพ เพราะเหตุว่ามันไม่มีความสัมพันธ์กับมนุษย์ จึงเรียกว่า สุนัขเหล็กสุนัขของโลกมนุษย์ก็มีวิญญาณจิตผ่องใสมาก ดูแลเฝ้าบ้าน และซื่อสัตย์ต่อมนุษย์ ปัจจุบัน ชาวโลกมักจะเลี้ยงสุนัขที่มีชื่อเสียงราคาแพง ความเป็นอยู่ก็เหมือนกับมนุษย์ จนขนาดนอนร่วมกับเจ้าของผู้เลี้ยง แต่สุนัขในแดนนรกมีความแตกต่างกันมาก เพื่อที่จะลงโทษผู้ที่ไร้จิตใจของมนุษย์ที่ไม่มีศีลธรรม ดังนั้นในยมโลกจึงเลี้ยงสุนัขเหล็กเพื่อกินเนื้อของมัน อันนี้เป็นการสนองตอบที่เรียกว่าใจหมา นั่นก็คืออันนี้แหละ ยางเซิงกล่าว ท่านพัสดีพูดเข้าทีมาก มนุษย์ที่ไม่มีจิตใจซื่อสัตย์และคุณธรรมแล้ว เลวยิ่งกว่าสุนัขนี้อีก ดูพวกวิญญาณโทษที่โดนทำโทษ อย่างน่าเวทนานี้ มิทราบว่าทำผิดในโทษฐานใดๆ พระจี้กงกล่าวฉันจะใช้พัดโบกให้สองถึงสามตนตื่นขึ้น เพื่อสะดวกในการให้ตนเองเล่าเรื่องบาปที่สร้างไว้ ดูข้าแสดงความปาฏิหาริย์ ยางเซิงกล่าว แต่ละตนฟื้นคืนสติขึ้นมาจริงๆด้วย กลับคืนตัวเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ขึ้นแล้ว พัสดีกล่าว ข้าพเจ้าจะปลดสามตนออก ให้สารภาพต่อท่านหยางเซิง เพื่อลงพิมพ์ในเที่ยวนรก ให้วิญญาณโทษตนนี้ รีบสารภาพบาปกรรม ที่ทำไว้ในแดนมนุษย์ มีอะไรบ้าง จึงตกลงมายังคุกนี้ รับการลงโทษ วิญญาณโทษกล่าว ฉันจะพูด ฉันจะพูด ช่างทุกข์ทรมานเสียจริงๆ แต่ลูกหลานของฉันไม่รู้ว่าฉันมาถูกทรมาน ที่ยมโลก คิดว่าตายแล้ว ก็แล้วกันไป ตอนฉันมีชีวิตอยู่นั้น ทำการค้าขายผัก ด้วยความโลภ อยากได้เงินมาก ก็เลยเล่นลูกไม้บนตาชั่ง เช่น ชั่งหนึ่ง วงเล็บ ของจีนมี สิบหก ตำลึง วงเล็บปิด ก็ชั่งให้เพียง สิบสอง ตำลึงต่างๆนานา ในชีวิตการค้าขาย มีการลักตัดน้ำหนักเสมอๆ แม้ว่าเคยได้ยินผู้คนพูดว่า การค้าขายควรตั้งอยู่ในทางยุติธรรมสุจริต ลักตัดไปครึ่งชั่ง ชาติหน้าต้องชดใช้ให้แปดตำลึง แต่ฉันก็ถือว่าเป็นลมโบกโชยผ่านหูเท่านั้น ไม่มีการสำนึกในจิตที่เป็นธรรมแม้แต่น้อย หารู้ไม่ว่าเมื่อเธอตายลงแล้ว วิญญาณตกมายังยมโลก ต่อหน้ากระจก วงเล็บ กรรม วงเล็บปิด วิเศษ ใช้เอาความทุจริตปรากฏออกมาอย่างชัดแจ้งแจ่มใส ถูกยมบาลขุมที่สี่ ตัดสินให้ตกเข้า นรกตัดเอ็นแทะกระดูก มีกำหนดสิบปี ทุกๆวัน โดนทำโทษจากการตัดเอ็นแทะกระดูก มือทั้งสองข้าง โดนยมทูตเฉือน ตัดดังผักปลา จะสำนึกได้ ก็สายเสียแล้ว พ่อค้าแม่ค้าที่แดนมนุษย์ ต้องค้าขายโดยสุจริตมีคุณธรรม อย่าเห็นแก่ได้เล็กได้น้อย ช่างตวงไม่ยุติธรรม แดนนรกจะลงโทษอย่างหนักมิผ่อนคลายอภัยให้ ยมบาลท่านเกลียดคนชนิดนี้ยิ่งนัก จึงลงโทษเป็นพิเศษ ยมทูตก็ไม่ปราณี เมื่อสำนึกได้ก็สายเสียแล้ว